โอ้โห โคตรใหญ่ ชุดหนุมานปราบยักษ์ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกาอร่อยมีจิ้มจุ่มจานใหญ่เลยทีเดียวนะแล้วก็รสชาติดีทำให้คนเนี่ยมารอคิวกันนี่นี่ดูข้างล่างรอโคตรเยอะเดี๋ยวเราจะลองพาทุกคนเนี่ยเข้าไปกินกันว่าจะเด็ดเจ๋งสมคำล่ำลือหรือเปล่านี่ตอนนี้เราก็ได้บัตรคิวมาแล้วนะครับระหว่างที่เรารอเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในก่อนดีกว่าไปตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับผมต้องบอกว่าบรรยากาศในร้านเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยมีโซนที่นั่งครับผมเป็นซุ้มมีหลายๆโซนด้วยแล้วกันนะฮะที่สำคัญมีมุมถ่ายรูปด้วยสวยๆด้วยเยอะแยะเลยนะครับนี่ผมก็เข้าไปเดินเล่นข้างในมาพักใหญ่นะครับผมตกครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้คิวเลยอะแล้วก็ทีมงานวันนี้พามาไม่เคยมีร้านไหนที่รอนานขนาดนี้เลยเนี่ย Yes โอ้โหตอนนี้ก็ถึงคิวเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่าหิวมากๆไปนี่เราก็มาถึงแล้วครับโต๊ะของเราตรงนี้ที่รอคอยมานานแสนนานอ๋อวันนี้เรามาทั้งทีต้องจัดหนักจัดเต็มแน่นอนไอ้ที่ว่ายักษ์ยักษ์ใหญ่ๆจัดมาให้หมดโอ้มาแล้วโอ้โหโคตรใหญ่ชุดหนุมานปราบยักษ์ครับผมโอ้โหในตอนนี้เราก็จะมาชิมกันนะครับผมชุดหนุมานปราบยักษ์เนี่ยก็สามารถกินได้สองแบบนะครับผมทางร้านก็จัดมาให้ทั้งแบบปิ้งย่างแล้วก็จิ้มจุ่มเลยละกันนี่อืมนี่จิ้มมีสองแบบครับมีน้ำจิ้มจิ้มจุ่มกับน้ำจิ้มปิ้งย่างอย่างนี้นะครับอืมว้าวโอ้ยกำลังเดือดเดือดเลยมาเดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มจุ่มกันนะครับ อืม อ๋อ ไป อืม บอกว่าที่นี่นะครับผมเขาไม่ได้มีดีแค่จิ้มจุ่มเพียงอย่างเดียวนะมีเมนูอื่นๆมากมายถึงร้อยกว่าเมนูเลยทีเดียวที่เราสั่งมาวันนี้ก็จะมีจิ้มจุ่มชุดหนุมานปราบยักษ์นะครับหอยนายำหอยแครงเดือดมหาลัยเสือร้องไห้นี่ยำยักษ์เดือดครับตำหลวงพระบางครับปลาช่อนทอดสมุนไพรนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นกุ้งทอดครีมสลัดครับ จากที่เราชิมไปกินกันไปนะครับต้องบอกว่ารสชาติอาหารที่นี่เยี่ยมยอดอร่อยมากๆเลยนะครับสมกับที่เราต้องมานั่งรอคิวนานๆนะบอกเลยคุ้มค่าแน่นอน สำหรับใครที่จะมาทานร้านนี้นะครับผมร้านเนี่ยก็เปิด สิบเอ็ดโมงปิด สี่ทุ่มนะครับผมพิกัดร้านนะอยู่ที่คลองห้าลำลูกกานะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับผมกับจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกาครับผมอร่อยแน่นอนพี่หนวด confirm